ขอถวายความเคารพ และแสดงความนับถือ ท่านเจ้าคณะจังหวัด รองเจ้าคณะจังหวัด รองเจ้าคณะภาค เจ้าคณะพระสังฆาธิการ ในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาคสิบสาม และ ท่านกรรมการตรวจใบตอบธรรมสนามหลวง นักธรรมชั้นตรีทุกรูป ขอเจริญพรท่านผู้อำนวยการ สำนักงานพุทธศาสนาจังหวัด ในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาคสิบสาม ขอแสดงความ ชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่ง แด่ท่านเจ้าคณะ พระสังฆาธิการ และท่านกรรมการตรวจ ใบตอบธรรมสนามหลวง นักธรรมชั้นตรีทุกรูป ที่ได้ กรุณารับภาระธุระพระพุทธศาสนา ในการปฏิบัติหน้าที่ เป็นกรรมการตรวจใบตอบธรรมสนามหลวง นักธรรมชั้นตรี ในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาคสิบสาม จังหวัดชลบุรี จังหวัดระยอง จังหวัดจันทบุรี และจังหวัดตราด ด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความมีน้ำใจ และด้วยความเสียสละ เพื่อให้การตรวจใบตอบธรรมสนามหลวง นักธรรมชั้นตรี ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยด้วยดี โดยที่ แม่กองธรรมสนามหลวง ได้มอบหมายให้เจ้าคณะภาคทุกภาค รับผิดชอบ ในการดำเนินการ ตรวจใบตอบธรรมสนามหลวง นักธรรมชั้นตรีของแต่ละภาค สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ ภาคสิบสามกำหนดตรวจใบตอบธรรมสนามหลวง นักธรรมชั้นตรีณวัดเขาถ้ำ ตำบลหนองอีรุน อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ และท่านกรรมการตรวจใบตอบธรรมสนามหลวง นักธรรมชั้นตรีทุกรูป ล้วนเป็นผู้ทรงภูมิรู้ ภูมิธรรม มีสติปัญญาสามารถ ควรแก่การยกย่องสรรเสริญ ทั้งมีความตั้งมั่นอยู่ใน หลัก พรหมวิหารธรรม ทั้งได้ปฏิบัติหน้าที่ สนองงานคณะสงฆ์ ได้เป็นอย่างดี เป็นเหตุให้เกิดความเจริญก้าวหน้า สมด้วยพระบาลีในสารานิยธรรมสูตรว่า อิทะภิกขเวภิกขุโน เมตตังกายกัมมังปัจจุปัฏฐิตังโหติ สพรัมมจารีสุ อาวิเจวะ ระโหจาติ แปลความว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ ย่อมเข้าไปตั้ง เมตตากายกรรม เมตตาวจีกรรม เมตตามโนกรรม ไว้ในเพื่อนสัพพรหมจารีทั้งหลาย ทั้งในที่แจ้งและที่ลับดังนี้ คุณธรรมคือเมตตานี้ จะเกิดมีขึ้นได้ ต้องอาศัยโยนิโสมนสิการ คือการไตร่ตรองพิจารณาด้วยปัญญาโดยถ่องแท้ การแผ่เมตตาทางกายทางวาจาทางจิตนั้น เมื่อเจริญให้มีมากขึ้นเพียงใด ก็ยังมีพระอานิสงส์ไพศาลมากออกไปเพียงนั้น เปรียบเหมือนดวงประทีป เมื่อจุดมาตั้งไว้มากดวงเพียงใด ก็จะได้รับแสงสว่างมากขึ้นเพียงนั้น เมตตาเป็นคุณธรรม ที่ทำผู้บำเพ็ญให้เป็นที่รักใคร่เคารพนับถือ เป็นคุณธรรมเครื่องสมานสังคม ให้ระลึกถึงกันและกัน เป็นไปเพื่อความสงเคราะห์เอื้อเฟื้อ เผื่อแผ่แก่กันและกัน เป็นไปเพื่อความสามัคคีแก่การอยู่ร่วมกันด้วยความสงบสุข เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวหมู่คณะ ให้สมัครสมานสามัคคีกลมเกลียว เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นเครื่องอุดหนุนค้ำจุนโลกคือหมู่มนุษย์ให้คงอยู่ และให้เจริญรุ่งเรือง ในการตรวจธรรม สนามหลวงนักธรรมชั้นตรีของคณะสงฆ์ภาคสิบสามครั้งนี้ ขอขอบคุณและขออนุโมทนา แด่ท่านเจ้าคณะจังหวัด ท่านรองเจ้าคณะจังหวัด ท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ ในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาคสิบสามทุกรูปซึ่งมีพระมหาเจริญจิรวุฒโธ เจ้าคณะอำเภอบ้านบึง เจ้าวาดวัดเขาถ้ำ พร้อมด้วยทายกทายิกาวัดเขาถ้ำ ท่านพระครูพิมลกิจจานุวัฒน์ รองเจ้าคณะอำเภอบ้านบึง เจ้าอาวาสวัดกุณฑีทาน ท่านพระครูวิสารธรรมทัต เจ้าอาวาสวัดหนองเขิน เลขานุการเจ้าคณะอำเภอบ้านบึงที่อำนวยความสะดวกในการจัดสถานที่ จัดภัตตาหารและน้ำปานะ ถวายท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการ และท่านกรรมการตรวจใบตอบธรรมสนามหลวง นักธรรมชั้นตรีในครั้งนี้ บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเปิดการตรวจใบตอบธรรมสนามหลวงนักธรรมชั้นตรี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และขอให้การดำเนินการในครั้งนี้ สำเร็จตามความประสงค์ ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้ ขอพรแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศลที่ทุกท่านได้ร่วมกันบำเพ็ญในครั้งนี้ ขอจงมารวมเป็นตบะเดชะพรวปัจจัย อำนวยอวยพรให้ท่านทั้งหลาย จงเจริญงอกงามไพบูลย์ในร่มธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงเจริญในหน้าที่การงาน เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย คืออายุวรรณะสุขภระ พร้อมทั้งปฏิภาณคุณสารธรรมสารสมบัติ ประสงค์สิ่งหนึ่งประการใดอันชอบอันประกอบไปด้วยธรรม ขอความประสงค์อันนั้นจงพลันสำเร็จสมความปรารถนา ทุกท่านทุกคนเทอญ